สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ กลับมาแล้วครับว่ากันเป็นประจำทุกวัน นั่นก็คือรายการข่าวทะลุไมค์ วันนี้เป็นวันพุธแล้วนะครับตรงกับวันที่15ธันวาคมพุทธศักราช2564ก็สวัสดีกันแล้วนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมกันตอนเช้า หรือจะชมกันตอนบ่ายตอนค่ำแล้วแต่ตามอัธยาศัย แต่เช้าเช้าตี 5:30เป้งได้เวลาของบุญรวีนะครับก็ต้องมาทำหน้าที่กันตรงนี้ให้ท่านทั้งหลายได้ รับรู้รับชมความเป็นมาเป็นไปของบ้านเมืองใส่ความเห็นไปบ้าง ตามประสาของบุญรวี ได้เวลายกหนึ่งนะครับได้เวลายกหนึ่ง คืออย่างนี้ มันใกล้ปีใหม่แล้ว ก็อยากตะโกนถามประยวยเขา ว่า คุณจะให้ของขวัญอะไรกับพี่น้องประชาชนมั่งปีใหม่ เห็นวันนี้ ข่าวพาดหัวว่าของขวัญคุณจะให้เนี่ย เขาจะให้ไฟเขียวแค่ตีหนึ่งดื่มข้ามปี ฉลองเขาดาว <laughs> เขามีแต่สวดมนต์ข้ามปีเว้ยเฮ้ยไอ้นี่จะให้ <laughs> แม่งโกงกันข้ามปี โกงกันข้ามปี <laughs> โกงกันข้ามปี สิ้นหวังผมบอกแล้วไงประชาชนสิ้นหวัง สิ้นหวังปีใหม่ค่าครองชีพมันสูง สูงลิ่วเลยครับ ค่าทางด่วนก็ปรับราคาขึ้นอีก15 บาทคือมีแต่ทำความระกำช้ำใจกับพี่น้องประชาชนทั้งนั้น คือคนที่ทำงานในกรุงเทพเนี่ย จะต้องเสียค่าทางด่วนเพิ่มขึ้นนะครับ ค่าทางด่วนเพิ่มขึ้นค่ารถไฟฟ้าทำงานเนี่ยวันละ 30-40 บาทมันไม่เหลือกินแล้วครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานทั้งหลายค่าจ้างแรงงานเนี่ยวันละ331 บาทต่อวันนะครับ ไหนจะต้องจ่ายค่าอาหารไหนจะต้องจ่ายค่ารถ จิปาถะค่าผ่อนค่าเช่าบ้านค่านู่นค่านี่ คือ7 ปีที่นายประยุทธ์ เป็นนายกเนี่ย เขาไม่เคยคืนความถูกสุขให้พี่น้องประชาชนเลย มีแต่คืนความทุกข์ที่ระทมขมไหม นี่เป็นความจริงไหม เป็นความจริงไหมจะคืนก็คืนวันปีใหม่นะให้มึงดื่มได้ไม่เกินตีหนึ่งใช่ไหม ดื่มได้ไม่เกินเขาเรียกว่าดื่มข้ามปีนะไม่แค่ตีหนึ่ง เขาบอกเฮ้ยมันต้องฉลองทั้งปีสิวะ ฉลองทั้งปีสิ คือเวลานี้ความแตกแยกมันก็ยังมีอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยที่ต้องการประชาธิปไตยสากลหรือประชาธิปไตยเสรีไม่ใช่ต้องการครึ่งคางคกครึ่งเขียดครึ่งกบ ครึ่งน้ำครึ่งบกอะไรอย่างนี้ คือหมายความว่าคนชั้นนำเนี่ยไปหลอกเขา บอกว่าสาเหตุที่รัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญเนี่ย ที่ล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเพราะต้องการสร้างความปรองดอง แต่เวลานี้มันเป็นไงปลองดองไหมสมานฉวยไหมสมานฉันท์ไหม ใครเห็นต่างนู่นเชิญราชทัณฑ์เชิญเข้าคุก สัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะอยู่อีกไม่นานจะอยู่อีกไม่นานแต่สุดท้ายก็ทำทุกวิถีทางเพื่อสืบทอดอำนาจ ที่บอกว่ายึดอำนาจมาเพื่อปราบโกง แต่สุดท้ายคนรอบตัวแม่งโกงหมดไม่มีใคร ไปตรวจสอบแล้วมาวันนี้ที่ผมสุดจะช้ำใจ มาวันนี้สุดจะช้ำใจเห็นหนังสือพิมพ์เดลินิว ฉบับเดียวครับ ประจำวันพุธที่15ธันวาคมวันเนี้ย บอกว่าบิ๊กตู่ทบทวนลดโทษติดคุกทุจริตเฮ้ยโว้ย เฮ้ยโว้ย ชวนไปกินขนมปังแต่เช้าไว้ <laughs> บิ๊กตู่ทบทวนลดโทษติดคุกทุจริต ให้นักโทษการเมือง <laughs> ผมไม่รู้จะวิพากษ์วิจารณ์ยังไง ไม่รู้จะร้องไห้ใครฟัง <laughs> อ้างว่ายึดอำนาจมาเพื่อปราบโกงแต่สุดท้าย ไม่มีใครตรวจสอบใครได้ แล้วใครล่ะครับ แม่งโพยกวนโอนเงินไปฝากไว้ฮ่องกงสิงคโปร์เต็มไปหมด ไปตรวจดูสิพี่ย้วยไปดูเถอะพี่รักชาติเหลือเกินรักชาติรักสถาบันรักบ้านรักเมืองรักระบอบอะไรของคุณน่ะ แล้วบอกว่าจะพัฒนาให้เท่าทันกับประเทศอื่นแต่ผลสุดท้ายแม่งตามหลังแม้กระทั่งสปป.ลาว ตามหลังแม้กระทั่งสปป.ลาว <laughs> จะพัฒนาให้เท่าทันประเทศอื่น แล้วก็บอกว่านักการเมืองเนี่ยแม่งพวกเล่นเล่นพวกเล่นพ้องแต่สุดท้าย <laughs> พี่น้องใครไม่รู้ไปเสพสุขเสวยอำนาจเสวยอำนาจกัน แล้วบอกว่าเอ้ยยึดอำนาจมาเนี่ยอ้าง ว่าประชาชนมีสิทธิเสรีภาพแต่ต้อง <laughs> ใช้กำลังอะไรไปข่มขู่เขา แล้วบอกว่าเขียนรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยแต่5บรรทัดสุดท้ายบอกรอ20 ปีก่อนนะ <laughs> อ้างว่าตัวเองเป็นคนดีแต่มีรัฐมนตรี กอดพัวพันยาเสพติดบุกรุกป่าโกงกินสารพัดแต่มาวันนี้บิ๊กตู่บอกจะทบทวนลดโทษติดคุกทุจริตให้นักการเมือง อ้างว่าตัวเองมาจากการเลือกตั้งแต่กลับไปไล่คนตั้งพรรคแล้วก็ยึดพรรค <laughs> ยึดพรรคของเขาไอ้คนตั้งพรรคก็ไปถามนี่ถามสี่กุมารนี่ อ้างว่าทุกคนเท่าเทียมกันตามกฎหมายแต่พรรคพวกตัวเองสบายฝ่ายตรงข้ามทำอะไรก็ผิด ชอบโทษคนอื่น แล้วก็ออกมาบริพาทสาดโครนว่าบ้านเมืองวุ่นวายเสื่อมถอยเพราะนักเลือกตั้งหรือนักการเมืองเขี้ยวลากดินก่อทั้งนั้นเป็นคนก่อแต่พอตั้งพรรคการเมืองก็ไปดูดไอ้พวกน้ำเน่าพวกเนี้ย มาร่วมกันสามัคคีชุมนุม <laughs> หัวเราะแต่เช้านะช่วยกูผมหัวเราะหน่อยสิมันนั่งหน้างออะไรหรอสลิมหรือเปล่าไม่ใช่สลิมใช่ไหมไม่ใช่สลิมหัวเราะกับผมด้วยวันนี้ <laughs> วันนี้พาดหัวอย่างนี้ พาดหัวอย่างนี้ ตู่ถูกเทสิงหาคม65คือมันครบ8ปีนะ พอมันครบ8ปีไอ้บุญรวีก็วินิจฉัยทันทีเลย <laughs> วินิจฉัยเองเว้ยไม่ต้องไปรอองค์กร อิสระไม่ต้องรอศาลพระภูมิที่ไหนวินิจฉัยผมวินิจฉัยเลยครับ วินิจฉัยทันทีเลยว่า ตู่ครบ8ปีแล้วเชิญเสด็จลงไปอยู่กับบ้าน <laughs> เข้าค่ายทหารไป แล้วเสร็จแล้ว <laughs> พอเข้าค่ายทหารไป ก็คิดว่าฝ่ายประชาธิปไตยจะขึ้นไปปกครองบ้านเมือง พอดูทำไปทำมาแล้วไม่ยอมอีกครับ ไม่ยอมอีก ทายาทเขามีอยู่แล้ว เขาชื่อพี่แดง พี่แดงเนี่ย ก็ เช้ากับวันเย็นท่องไว้เลยปกป้องสถาบันคือเป็นบุคคลสำคัญในการปกป้องสถาบัน คือเวลาเนี้ย ชนชั้นสูงที่เป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขากำหนดไว้หมดแล้วว่า ใครจะเป็นคนสืบทอด เจตนารมณ์ ของประยวยจันโอชาเอ้ยประยวยจันโอชวยเนี่ยเอ้ยอะไรนะ ใครจะสืบทอด ก็มีอยู่คนเดียวเท่านั้นนะ ที่ร้องห่มร้องไห้ขึ้นไปไลฟ์สดขึ้นไปอะไรเขาเรียกอะไรนะทอล์กโชว์เขาเรียกแดงทอล์กโชว์ตอนนั้น บิ๊กแดงเนี่ย ก็เป็นลูกชายของบิ๊กจอร์จครับ นะบิ๊กจอร์จเนี่ยท่านเป็นนายทหารที่มีบารมีถึงขนาด ทั้งขนาดโท นี่ <coughs> วุฒซัม หรือทักษิณชินวัตร ได้พูดถึง คุณพ่อสุนทรคงสมพงศ์ บอกว่า เป็นพี่ชายที่แสนดี ไม่มีพี่คนนี้ วันนี้ ก็จะไม่มีทักษิณชินวัตร ว่าอย่างนั้นเลยนะ ว่าอย่างนั้นเลยนะ ถ้าไม่มี <coughs> ถ้าไม่มี พ่อจอดวันนี้ ก็ไม่มีพ่อแมว มันเรื่องอะไรกัน มันเรื่องอะไรกัน คือ มันเป็นเรื่องของ งานที่ไปประมูลในรัฐบาลเกี่ยวกับงานเรื่องของ ดาวเทียมอะไรผมไม่อยากไปพูดฟังไม่อยากไปพูดเพราะว่ามันก็พูดได้อะเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของการทำมาหากิน ของการทำมาหากิน คือพี่แดงเนี่ย ท่านผบ.แดงเนี่ยอดีตผบ.ทบ.ท่านก็รู้กันดีปัจจุบันเป็นรองเลขา สำนักพระราชวัง ท่านขึ้นไปข้างบน ท่านขึ้นไปรับใช้เบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือเวลาเนี้ย <coughs> เรามาดูกัน ผ่านมา3 ปีแล้ว กองทัพบกมีผบ.คอแดงมาเนี่ย2 คนครับ บิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์และบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ทั้งคู่เนี่ยมีอุดมการณ์มีแนวคิดในทางการเมืองเหมือนกัน และพุ่งเป้าไปที่ พรรคการเมือง ที่ไปร่วมกับสามกีบครับ ตอนที่ พลเอกอภิรัชต์เป็นผบ.ทบ.ใครที่มาก้ำเกินสถาบันเนี่ยท่านเปิดหน้าชนเลยครับ ชนกันตรงๆให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญคือเหตุการณ์เขาบอก ถ้าท่านจำได้ท่านก็คงจะรู้แหละครับ ถ้าไม่จำก็ไม่อยากจำแต่ผมเล่าให้ฟังเป็นไตเติ้ลนิดหน่อย แผ่นดินของเราในมุมมองด้านความมั่นคงหลังจากพลเอกอภิรัชต์ขึ้นเวทีเดี่ยวไมโครโฟนกว่า1 ชั่วโมง ขึ้นไปเดี่ยวไมโครโฟนกว่า1 ชั่วโมงที่บกทบ.ราชดำเนินในช่วงตุลาคมปี 62โอ้ตอนนั้นเชิญนายทหารเชิญแขกจากวงการอาชีพต่างๆเชิญดาราที่เป็นสลิ่มมานั่งฟังกัน ปรบมือกันยกใหญ่บอกโอ้ยท่านผบ.แดงพูดถูกอกถูกใจจริงๆเชิญสื่อต่างชาติด้วยวันนั้นผมเห็นไอ้โจนาธานเฮดผู้สื่อข่าว BBC ประจำประเทศไทยมันก็มานั่งฟังหัวโดอยู่ เวทีวันนั้นนะครับ แดงทอล์กโชว์เนี่ย ก็เกิดวิวาทะทางการเมือง หลังจากพูดแล้วนะ เพราะว่าการพูดของ พลเอกอภิรัชต์เนี่ยพุ่งเป้าไปที่ธนาธรพุ่งเป้าไปที่ปิยบุตรพุ่งเป้าไปที่แกนนำคณะก้าวหน้า ผ่านเงาปริศนาเพราะว่าธนาธรไปถ่ายรูปคู่กับโจซัวหว่องที่ฮ่องกงในตอนนั้น พลเอกอภิรัชต์ก็พยายามฉายภาพไปยังเหตุการณ์ปี 2475 ที่เชื่อมมาถึงยุคคอมมิวนิสต์ ผ่านพวกนักวิชาการผ่านอาจารย์ในปัจจุบันแล้วมาจับมือกับคนจบเรียนจบจากเมืองนอก ซึ่งพวกนี้เป็น mastermind ทางความคิดของคนที่ออกมาเคลื่อนไหวในเวลานี้ ซึ่งสามารถจะอ่านวิธีคิดจากคำพูดของพลเอกอภิรัชต์ได้ในบางช่วง นักวิชาการอาจารย์บางคน นะที่คบคิดกับพวกคอมมิวนิสต์เดิม เป็นเขาเรียก mastermind เนี่ยก็เป็นคลังสมองร่วมกับนักเรียนนอกซ้ายจัดดัดจริตท่านจำได้ไหม ที่ใช้คำว่าซ้ายจัดดัดจริต ไปเรียนเมืองนอกเมืองนามา ไปเรียนประเทศที่ล่าอาณานิคมมา แล้วก็อบรมสั่งสอน ไร้จรรยาบรรณชอบอ้างตัวเลข2475ให้เป็นตัวชี้นำบอกว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยแต่มีวาทกรรมจาบจ้วง พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ ออกมาทอล์กโชว์วันนี้ ออกมาทอล์กโชว์วันนั้น บอกว่าหรือจะเชื่อนักธุรกิจเจ้าของโรงงานที่เกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทองชีวิตไม่เคยลำบาก ไอ้พวกฮ่องเต้ซินโดรม เคยชุมนุมกับกลุ่มเผาบ้านเผาเมืองสมคบคิดกับชาวต่างชาติชักศึกเข้าบ้านเจาะพฤติกรรมล้างสมองคนรุ่นใหม่เป็นฐานให้ตัวเองเข้าสู่การเมืองมีพฤติกรรมล้มล้างชาติและสถาบัน วันนั้นท่านพูดเด็ดขาดสะบัดช่อเป็นผบ.ทบ.มันก็เพ่งเล็งไปที่ใคร เพ่งเล็งไปที่ เรียกว่า ปิยบุตรและก็ธนาธร สองคู่ดูโอเขาเนี่ย ชัดเจน ถึงแม้ไม่ระบุชื่อแต่ในวงการเขารู้เพราะปิยบุตรจบมาจากฝั่งหลังฝรั่งเศส มีความเชี่ยวชาญการเมืองฝรั่งเศส การปฏิวัติฝรั่งเศสส่วนธนาธรก็เป็นทายาทเจ้าของธุรกิจหมื่นล้านที่เคยร่วมชุมนุมกับเสื้อแดง เมื่อ10 กว่าปีก่อนซึ่งทั้งคู่ ก็รู้จักมักคุ้น นักวิชาการส่วนใหญ่เติบโตมาจากยุคคนเดือนตุลาคมผ่านเหตุการณ์14 ตุลาและ6 ตุลามา นี่เป็นเรื่องที่ พลเอกอภิรัชต์ได้พูด บอกว่าแผ่นดินของเรา ในมุมมองประชาธิปไตย บทบาทของประชาชนในการสร้างชาติและเหตุการณ์เหล่านั้นไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีสตรอเบอรี่เบื้องหลัง แต่เกิดขึ้นหลังจาก เจ้าสองคนเนี่ย นะแล้วก็ มีการเล่ายาวเหยียด คือใครฟังวันนั้นก็มันนะครับ มันยกล่องเลย อันเนี้ยนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ สังคมเข้าใจอยู่ ว่าพลเอกอภิรัชต์เนี่ย เป็นผู้ที่จงรักภักดีต่อสถาบัน เป็นตัวตายตัวแทนคนหนึ่ง ที่คนชั้นสูงเนี่ยวางตัวไว้แล้วจะมาแทนพลเอกประยุทธ์ เรื่องตรงนี้เราก็ต้องตามดูกัน มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา ปี66วุฒิสมาชิก250คนก็หมด เขาเรียกว่าหมดสภาพที่จะไปเลือกนายกนะถ้าประยุทธ์อยู่ถึงตอนนั้น แล้วก็มีการเลือกตั้ง ถ้าพลเอกอภิรัชต์จะเข้ามาสู่วงการเมืองเข้ามาตามตรอกออกตามประตูไม่เป็นไรหรอกครับ มาลงสมัครรับเลือกตั้งเลย ก็จะได้รับเสียง ชื่นชมจากพี่น้องประชาชนว่าเอ้ามาวัดกันบนเวทีเลือกตั้งก็แล้วกัน อย่างนี้แต่ถ้าเหาะมา ในเดือนสิงหาคมปีหน้าหลังจากประยุทธ์ครบ8ปีตามที่ผมได้วินิจฉัยไว้แล้ววันนี้ นะ ก็มันจะมีตัวช่วยไง มันจะมีตัวช่วย ถามว่าณวันนี้ท่านจะมาหรือไม่มาจะมาหรือไม่มาแต่กองเชียร์ท่านเยอะนะครับ ถ้าไม่มาแล้วมีใคร คือประยุทธ์เนี่ยแกอยู่มากี่ปีแล้วจะ8ปีแล้วคนมันก็เบื่อมันเป็นปกติธรรมดานะครับ มันคนก็เบื่อเมื่อเบื่อแล้ว เขาก็อยากจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ คนใหม่ถ้ามาจากประชาชนเลือกนั่นก็น่าจะพอดูได้หน่อย แต่ทีนี้บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ เราดูรอบบ้าน เราดูรอบบ้านดูสปป.ลาวเป็นคอมมิวนิสต์ เวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์ พม่า หรือเมียนมาหรือเบอร์มาก็แล้วแต่ มันเป็นเผด็จการมาหลายสิบปี หลายสิบปีที่พม่าเป็นเผด็จการภายใต้การปกครองของทหาร พี่น้องประชาชนชาวเมียนมาก็โหยหาเรียกร้องประชาธิปไตย พอมีรัฐธรรมนูญพม่ามันก็แปลกนะ เขาล็อกไว้เลย ว่ารัฐมนตรีกลาโหมต้องเป็นทหารรัฐมนตรีมหาดไทยต้องเป็นทหาร วันหลังจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง เสร็จแล้วองซานซูจีซึ่งเป็น หัวหอกประชาธิปไตยสามารถคว้าชัยชนะมาในการเลือกตั้งก็เป็นรัฐบาลผสมอย่างที่ว่ามีทหารผสม มีพรรคทหารผสม พอมาครั้งที่สองเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้ว ปรากฏว่า พรรคขององซานซูจีของพม่าชนะมากมายก่ายกองท่วมท้นแลนสไลด์คล้ายๆที่เขาบอกจะแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยหรือก้าวไกล พรรคประชาธิปไตยพม่ามันแลนสไลด์ในที่สุดก็เกิดการยึดอำนาจโดยไอ้มินอองไล จนวันนี้บ้านเมืองก็วุ่นวายฝ่ายประชาธิปไตยเขาไม่ยอม เพราะเลือดของ คนพม่าเนี่ยมันพล่านและก็มันเป็นประชาธิปไตย เขาโหยหาประชาธิปไตยมากกว่าเมืองไทย เมืองไทยเฮ้ยไม่ใช่เรื่องของกูเอาเงินมาสิเอาเงินมาแจกอ่ะเอาเงินมาเฮ้ย คนละครึ่งเอ้ย คือเวลานี้รัฐบาลใช้ประชานิยมจนเคยตัว จนลืมว่าตัวเองกำลัง จะช่วยกันพาทิศทางไปในระบอบไหน ดูไม่รู้ ดูไม่รู้ ในกัมพูชาเขาก็มีโมเดลของเขา ถึงแม้เขาไม่ใช่คอมมิวนิสต์จ๋า แต่ถามว่าเป็นเผด็จการไหมก็มีพรรคการเมืองเดียว พรรคการเมืองอื่นเขาจับติดคุกหมดและก็ยุบพรรคโดยองค์กรอิสระของเขา ฮุนเซนก็สบายสิครับพรรคฮุนเซน ลงสมัครรับเลือกตั้ง125เสียงของสภาคว้ามาหมดฮะพรรคเล็กๆมึงไม่ต้องพูดนี่คือโมเดลครับ ถามประยุทธ์เขาก็มองอยู่มึงจะเอาแบบไหน เอาแบบเมียนมาหรือจะเอาแบบกัมพูชา เอาแบบกัมพูชาก็เอารัฐธรรมนูญมาอันนี้มาบัตร2ใบ ฝ่ายหนึ่งก็บอกเฮ้ยแลนสไลด์แน่เพราะกูชำนาญอย่างนี้เมื่อปี40ปี อะไรพวกเนี้ยมันชำนาญแล้ว <laughs> แต่อย่าฝันหวานนะครับ เขาจะยอมหรือในขณะที่ พรรคฝ่ายค้าน กำลังจะแลนสไลด์พรรคฝ่ายค้านกำลังได้ความนิยมจากประชาชนพรรคที่ยืนเคียงข้างประชาชนที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยใฝ่หาประชาธิปไตยเขาจะยอมเหรอ ในเมื่อเขาบอกว่านี่คือประชาธิปไตยแบบไทยๆที่เราเรียกกันระบอบประยุทธ์ มันจะมาโมเดลแบบกัมพูชาไหม และถามว่าจะแลนสไลด์เนี่ย เวลานี้มีเรื่องคาอยู่ในขบวนการยุบพรรค พรรคใหญ่ๆสองพรรคคือเพื่อไทยและก้าวไกลคาอยู่ในขบวนการยุบพรรค พรรคก้าวไกลก็บอกว่า คนพูดกันเยอะแยะเวลานี้แก พรรคก็ไม่ได้สนใจแล้วยุบก็ยุบยุบกูก็ตั้งใหม่ แต่ถ้าเขายุบแบบไทยรักษาชาติล่ะแล้วคุณจะทำไง ใครยุบตอนเลือกตั้งแล้วคุณทำไง เป็นไปได้ทั้งนั้น หลายคนบอกเฮ้ยยุบอย่างนี้ก็ลุกเป็นไฟมึงจะลุกยังไง <laughs> ลองลุกมาสิ ก็ดูสิ ขบวนการนิสิตนักศึกษาใครแหลมมาจับใครแหลมมาติดคุกใครแหลมมาติดคุกแล้วใครล่ะ วิญญาณประชาธิปไตยของคนไทยไม่เหมือนคนเมียนมานะครับ เมียนมาก็ถึงบอกว่าไม่สู้ก็อยู่อย่างไทยไง ฉะนั้นเมื่อขบวนการประชาธิปไตยในเมืองไทยมันอ่อนแอเพราะคนไม่สู้จริง ไอ้คนที่อยากจะสู้สู้สู้แต่ก็อยู่เบื้องหลังอย่างธนาธรไม่กระโดดออกมาสู้แนวหน้า กระโดดออกมาได้ไหมกระโดดออกมาก็คือคุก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 อ่ะ คือเวลาเนี้ย เขาต้องการเป็นประชาธิปไตยที่เขาเรียกว่าแบบไทยๆของเขา คือระบอบที่เขาสร้างขึ้นเอง ระบอบที่เขากำหนดขึ้นเอง ว่าบ้านเมืองตอนนี้จะปล่อยไปไม่ได้ ให้เป็นประชาธิปไตยแต่ว่าครึ่งบกครึ่งเขียดครึ่งกบครึ่งคังคกอะไรอย่างเงี้ย แล้วสสก็เป็นตัวแสดงไปเป็นอะไรเป็นหางเครื่องคุณก็เต้นไปอะไรไปก็ว่ากันไป นะไปเกี่ยวพันกับทุจริตบ้างก็เอาวันนี้ก็เปิดไฟเขียวแล้วทบทวนลดโทษทุจริตให้นักการเมือง เนี่ยบ้านเมืองมันไปเงี้ยผมเล่าเรื่องนี้มาให้ฟัง เพื่อให้ท่านกลับไปคิดเหมือนผม เราคิดกันเล่นๆเราคิดกันเล่นๆถามว่าใจผมก็อยากเป็นประชาธิปไตยเสรีประชาธิปไตยสากลเพราะเราอยากคบกับทุกประเทศ แต่เวลาเนี้ยประเทศไทยรอบล้อมไปด้วยคอมมิวนิสต์รอบล้อมไปด้วยสังคมนิยม และ เหมือนกับจะเดินตามจีน กัมพูชาประกาศชัดเลยสนับสนุนมินอ่องไหลแห่งพม่า การยึดอำนาจในพม่าในเมียนมา ประเทศไทยถึงไม่ได้พูดอะไรชัดเจนแต่ก็ต้อนรับเวลาเขามาเยี่ยมเยือนรัฐมนตรีต่างประเทศมาที่สนามบินก็เปิดห้องคุยกัน วันดีคืนดีก็ส่งไอ้ดอนจมูกบานรัฐมนตรีต่างประเทศ ผมไม่ใส่จมูกบานเองนะมันจมูกบานไม่บานผมไม่อยาก ไม่รู้ไม่เคยเห็นหน้า ก็แอบไปเมื่อเดือนที่แล้วกลับมาโอ้โหสภาก็เช่งกันยกใหญ่เลยก็ไม่มีอะไรเพราะเขาจะคบกันนะมึงจะทำยังไง มาห้ามใครไม่คบกันได้ยังไง ห้ามผู้หญิงผู้ชายไม่ให้กอดกันมึงห้ามได้ยังไงวะ มันก็เป็นเรื่องบริบทที่เห็นกันอยู่เวลานี้ว่า โอกาสที่เราจะเป็นประชาธิปไตยสากลประชาธิปไตยเสรีเนี่ย ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะเขาวางไว้แล้ว แต่ถ้าปล่อยไปให้มันแลนสไลด์พรรคการเมืองหนึ่งแลนสไลด์กลับมาเป็นอย่างนั้นอีก เขาก็ดูว่าบ้านเมืองมันจะเละเทะเขาก็เลยวาง กฎกติกาไว้ที่เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ชาติ20 ปี มันก็ต้องมีตัวตายตัวแทน นะ พลเอกประยุทธ์ไปก็มีพลเอกแดงเข้ามาพลเอกแดงไปก็มีคนพลเอกดำเข้ามาพลเอกดำไปก็มีพลเอกเขียวเข้ามา เพราะพรรคใหญ่ในรัฐบาล คือพรรคที่เขาตั้งความหวังไว้ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใหญ่พรรคเดียวเนี่ยก็คือพลังประชารัฐ พรรคพลังประชารัฐนี่แหละ อุดมการณ์ของเขาก็ชัดเจนนะ อนุรักษ์นิยม อุดมการณ์ก็ชัดเจนนะกษัตริย์นิยมประชานิยมทหารนิยม ก็ชัดเจนอย่างนี้ก็ดีไปว่าอะไรเขาไม่ได้ ฉะนั้นเขาต้องยึดพรรคนี้ให้ได้ฉะนั้น มันเป็นเรื่องเล็กที่พลเอกจะประยุทธ์จะเข้ามายึดพรรคนี้พรรคใหม่ก็เล่นเป็นหางเครื่องไป แต่ต่อไปเนี่ยมันจะต้องมีพรรคเดียวแบบกัมพูชาโมเดล คิดว่าอย่างนั้นใช้เวลาหน่อยอาจจะไม่ถึงคราวอาจจะไม่ใช่คราวนี้อาจจะเป็นคราวนู้นหรืออาจจะเป็นคราวนี้ก็ได้ แต่ถ้าเพื่อไทยโดนยุบก้าวไกลโดนยุบมันจะเหลืออะไรล่ะครับ พรรคอื่นมันก็ตั้งฐานไม่ได้พรรคมาอันดับหนึ่งก็พลังประชารัฐแน่นอน แน่นอน เพราะเขาจะสามารถกำหนดกระทรวงที่เขาบริหารได้ เวลาเนี้ย เขามีกระทรวง กลาโหมกระทรวง มหาดไทยกระทรวงคมนากระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการคลังกระทรวงพลังงานของชาติ กระทรวงพลังงาน นี่เป็นกระทรวงหัวใจกระทรวงเงินกระทรวงทองอยากได้อีกกระทรวงหนึ่งกระทรวงคมนาคม แต่เผอิญมาเป็นรัฐบาลผสมไง ฉะนั้นเป้าหมายต่อไปต้องคุมกระทรวงใหญ่ให้หมดคือเป็นความหวังที่เขาตั้งไว้ฉะนั้นเยี่ยวมันไม่สะเด็ดน้ำอย่างที่ผมบอกพลเอกสนธิยึดอำนาจมา เยี่ยวไม่สะเด็ดน้ำ57พลเอกประยุทธ์ต้องการให้มันสะเด็ดน้ำก็ลากอยู่มา8 ปี8 ปีจะครบเดือนสิงหาเนี่ย ผมก็เลยวินิจฉัยวันนี้สิงหาถ้าประยุทธ์หรือตู่ถูกเท ก็จะมีนายกคนใหม่ ที่เหาะมา เพราะว่าคนอื่นมาไว้ใจไม่ได้ คนที่จะมาเป็นนายกของประเทศไทยจะต้องเป็นคนที่รักสถาบัน เป็นคนที่รักชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์อย่างที่ได้กำหนดไว้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราคิด หลายคนคิดอย่างนี้ แต่ทางเดินเนี่ยมันจะเดินไปยังไง1 2 3 4มันซับซ้อนคนในยังไงฉะนั้น ความที่จะเป็นประชาธิปไตยเสรีประชาธิปไตยสากลเนี่ยมันวิเวกวิโวเหว มันหวังเวิร์ดอะมันหวังเวิร์ด มันสิ้นหวัง แต่เอาเหอะจะเป็นอะไรคุณก็เป็นซะอย่าง จะเป็นเขียดจะเป็นกบจะเป็นคังคก หรือจะเป็นเผด็จการหรือจะเป็นประชาธิปไตยระบอบประยุทธ์หรือเสรีประชาธิปไตยแต่ขอให้ประชาชนกินดีอยู่ดีเฮ้ยเว้ย เวลานี้ มันสิ้นหวังจะปีใหม่อยู่แล้วยังไม่มีเงินซื้อของขวัญแจกใครเลย เนี่ยมันเป็นความทุกข์อย่างเงี้ยพี่ย้วยเอ้ย สิ้นหวังสิ้นหวังสิ้นหวัง สิ้นหวังจริงๆนะข่าวคราววันนี้เดี๋ยวไปต่อกันบ่าย ไปต่อกันบ่ายในรายการบุญรวีตีข่าวตอนนี้ก็ชักจะคึกคักเข้มข้น แต่ ขอเวลานอกนิดหนึ่งครับ ขอเวลานอกนิดหนึ่ง นะก่อนจะลาท่าน สั่งซื้อหรือยังเบต้ากลูแคนของเบต้าวันตอนนี้มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับ นะซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด4ขวดแถมฟรี1ขวด นะ add ไลน์มานะ add ไลน์มาที่จอนะครับ ที่จอคุณ add มาเลยที่จอ นะ เพราะว่า เราใส่ไว้เรียบร้อยแล้วใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะเบอร์โทรศัพท์2เบอร์แล้วก็จะมีไอ้โลโก้ของไลน์ นะคุณ add ไลน์เข้ามาได้เลยแล้วก็คุยกับเขาหรือจะโทรศัพท์มา ช่วงบ่ายๆจะว่างบ่ายๆก็เช้าๆนี่สมาชิกเยอะ ลูกค้าเยอะ เบต้ากลูแคนเนี่ย ก็ เลี้ยวเข้ามาแพทย์ทางเลือกอย่างน้อยก็ดูแลร่างกายเรา <coughs> ให้มีภูมิต้านทาน ในตำราก็ใช้คำว่า ป้องกันและรักษา แต่ในเมืองไทยนี่ก็ต้องจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรืออาหารเสริม นะเราไปโฆษณารักษานู่นนี่นั่นไม่ได้นอกจากในตำรามันบอกอย่างนั้น นะครับ นะแต่รายการขออนุญาตต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย นะอย่างที่ผมทำมีใบอนุญาตโฆษณาบอกว่าเบต้ากลูแคนนี่ก็บอกชัดเจนเลยนะครับ เขาบอกอย่างนี้ ในใบอนุญาตโฆษณานะครับเบต้าวัน เบต้ากลูแคนจากยีสต์วิตามินซีวิตามินอีโคเอนไซม์ Q10 นี่ชัดเจนนะครับ นะแล้วก็ เบต้าวันเนี่ยมีเครื่องหมายอย.เรียบร้อยสบายใจหายห่วงปลอดภัย สั่งผลิตภัณฑ์จากอเมริกามาบรรจุในนี้โดยโรงงาน GMP มั่นใจในเรื่องความปลอดภัยและคุณภาพได้ ก็เอามากราบเรียนท่านทั้งหลายครับเพื่อ ครอบครัวเราสร้างภูมิต้านทานในครอบครัวเราถ้าพอ มีสตังค์ที่จะสั่งซื้อกันก็ขอเชิญนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนกันมาอะไรกันมา และก็ ขอบพระคุณจริงๆนะครับ เอาละวันนี้เอาแค่นี้เดี๋ยวไปเจอกันบ่ายๆนะรายการข่าวทะลุไมค์ก็จบตรงนี้แล้วพรุ่งนี้ว่ากันใหม่บ่ายๆบุญรวีตีข่าวลุยครับขอบพระคุณครับลาไปก่อนนะครับจากผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม